อยู่ตรงกลางระหว่าง
นักร้องนำท่านหนึ่ง มึงร้องนำ
คนไม่เคยรักเราทำไมรักไป ทั้งหัวใจไม่ใช่ไม่รู้
เดี๋ยวรอ รอก่อน
ว่าฉันและเธอ ต่างกันเท่าไหร่ เหมือนไม่เคยน้องใจไหม ชอบชอบ ไป อยากรักเธอโดยไม่ผิด อย่าคิดว่าเป็นแค่ฝัน อย่าทิ้งอะไรทุกอย่างที่ขั้นระหว่างเราไว้ เป็นไงกูร้องนำปะ นำขี่อะ
นำคนร้องด้วย
ฉันจะเก็บในหัวใจ และสุดท้ายแค่อยากให้เธอได้ฟังที่รัก
อ้าว
เย้เย้
เขายังไม่ขึ้น
อ๋อเหรอกูนึกว่าขึ้นแล้วไง โอ้ว้าว เย้
โอ้ยปวดท้อง
เอากูก็นึกว่าเขาขึ้นแล้วโถ่เอ้ย
โอ้ยกู
เย้เย้
กูอยากรีบ หัว
ฉันต้องบอก
เดี๋ยว
ฉันต้องบอก
อย่า อย่า
มันบ้าที่อะไรก็ไม่รู้อะ